ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ กำลังแกะนะครับ ลงแช่น้ำปลา มันไข่ขี้บ่ล่ะบ่เบีย
หมดแล้ว
จักแม่นบ่แม่น
แมน แค่แต่สิบโมง
<laughs> ขี้จนบ่เหลือแล้ว เดี๋ยวรวมแล้วค่อยสิมากิน
พอดีมันฝืนพอดี <laughs> นอกน้ำเย็นไว้
มันบ่ฟื้นดอก
นอกน้ำเย็นไว้นะโดนอากาศแป๊บเดียวมันก็ตื่นแล้ว
นี่นะครับด้วงแช่น้ำปลาครับ
แต่สมมติเราก็ประกาศกินร้ายแล้วก็เอาสามตัว
โอ้กินหลายวันมันก็คงกัน ออกทางเก่าเนาะ อันนี้ลวกครับลวกใบเตยคือบ่ทอดเอา
เอาเขาก็ลวกก่อนสิ
ยีทอดอยู่อีกอยู่บ่
เขาทอดกับตัดปาก
เออทอดทอดน้ำมันทอดทอดแบบขั่วไหม
เนี่ยตัวตึงแล้ว
ทอดแบบขั่วเลยเบียร์ ทอดแบบขั่วเอาน่ะ ขั่วขั่วขั่วเอานะขั่วก็ยังขั่วดักแด้นี่ไหม
ก็ตัดปากเหมือนกัน
อืม
ตัดปากออกให้น้ำมันคายน้ำออก
ลองเบิ่ง ขั่วยังขั่วดักแด้ลองเบิ่ง ที่ทอดเอาวะนี่
บดีปฏิทานร่วมเดียวมันนะ
นี่ครับนอกน้ำเย็นแล้วเมื่อกี้นี่ มันกำลัง
กำลังตื่น
กำลังดึบดาวดึบดาวอยู่ กำลังดึบดาวดึบดาวอยู่
สุกพอดี
สิกินดิบบ่
บหลี
สิกินได้บ่
บเหลียว
ลองเบิ่งกันนะ
ไม่เอา
มันสุกแล้วบ่นั่น
สุกแล้ว
โอ้ท่านประธานมาแล้วครับเนี่ยครับท่านประธาน
ประธานมาเปิดงานแล้ว
ท่านประธานมาแล้ว
เดี๋ยวมาเปิดงานแล้ว
มาดูครับท่านประธาน
โอ้ย เขาอีกว่าครับพี่โม
บ่บ่ได้เขาบ่ได้เขาลอยสามมาอยู่
บ่ครับ เอาคือหูคือบ่หู
ขอผู้เดียวมัน
ฮะเข้าอยู่แต่ขวาเข้ามา ท่านประธานนี่นะครับนี่นี่ผู้ละตัวได้นี่เอาให้ผู้ละตัวอยู่
พูดละตัว
โอ้
อันนี้สุกเดี๋ยวนี้สุกสุกนี่นี่ตัวนี้สุก นี่ตัวนี้สุกอยู่กำลังสีทอดนี่ว่าสีทอดอีกขวา
แสงลองยัง
แล้วก็มาตัดปากมัน
อืม
ยี่สิบเก้าตัวเอามาให้ชิมก่อน ตัวนี้สุกพอดี
นี่ครับ สุกแล้วบ่นะ
มันสิ มันจะแข็งแข็งพอดีเห็นปะเนื้อมันสีตึงๆเห็นปะ
ที่เป็นแขน อืม
เนื้อมันสีเป็นตึงๆ
เป็นแต่แสบเลย
นี่นั่นว่ามันก็นิ่มแต่สุกแนวไหนมันบ่
อ๋อมันเป็นคือยังไงมันมีแต่โปรตีนเนี่ย
คืออะไร มันก็ไขมันไง
มีแต่โปรตีนนั่นนี่ อืม ตัดหัวออกวะสิตัดหัวหัวออกยังบ่นี่
ตัดครึ่ง ให้มันคล้ายน้ำหมดเวลาเราถอดมันจะไม่ระเบิด
นี่ครับ กินแล้วลองบ้างเด้อ มันเป็นยาสร้างเด้แทน
เพราะว่ามันเป็นยาแก้หอบมาสั่น
เฮ้ยเราว่า
พ่วนเรามาแต่ไต่
ผู้หันเนี่ยนะ
บอพ่วนเรามาแต่ไต่
โอ้มันเฟื่อนแล้วนี่นอกน้ำเย็นมันหันมันเฟื่อนแล้ว
นอกน้ำเย็นเรานอกน้ำเย็นเราไม่ลงน้ำร้อนเลยไง
เนี่ยเอาให้เอาให้คนละตัวเลย
เอา <coughs> เรานอกน้ำเย็นก่อนแล้วเราก็เอาลง
นี่ครับ
ลงไปลวก
แช่อีกสักหน่อยก่อน เดี๋ยวเขาสิมากินมัน กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
แข็งตัวยางนะแข็ง
ไปด้วงด้วงด้วงแช่น้ำปลาด้วงแช่น้ำปลา มันจะเป็นเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาไหม
เขาคือว่าแสบหายแต่เจ้าของเขาบ่กิน
อันนี้จะทอดเอา ทอดทอดใบเตยแล้วไหมเดี๋ยว
ไปเตือนกันอะไร
ขัวขัวอะไรวะเอาขัวสักหน่อย
เราไม่อยากได้เทน้ำออกเนี่ยมันก็แห้งแล้วเด้
เอ้ยก็ลองขัวบ้าง มันจะเป็นแขนๆเนาะ มันเป็นแขน
โอ้มาถิ่มน้ำฮ้อนใส่กันมา
ๆรอ รอติดตามนะครับผม
ก็ได้แล้ว
ว่าจะเป็นยังไงเมนูพิสดารพิสดารพิสดาร
มึงสายสองตัวน้องเลยจริงๆกูไปสู้พวกไหน
อาหารพิสดาร เป็นไงเบียร์
กูดีอยู่
แสบอยู่ครับ
แซ่บ
แต่แต่บ้าได้กินตัวนั้นเนี่ย ถ่ายหัวกินกันว่าแซงกินไปแล้วตัวหนึ่ง
เส้นกินตัวไหน
มาแซงกินตัวนี้แหละกันหัวดึงตึบเลือด
เว้ย โอ้นี่นี่นี่หัวนี่หัว
ว่าเห็นยันเห็นกินอีกไง
โอ้ยบัวบัวเอาแล้ว
มันเป็นยังไงแซนแล้วต้องบอกอาการมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
ปั๊บแตกปุ๊บ เอียงได้ทองมันไหลปรื๊ด
ก็เป็นยั่วแยะยั่ว
เป็นยังไงทีนี้มัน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 ปะ
แซ่บบ่หวาน
โอ้ยกับมันอยู่
ความรู้สึกมันบ่เป็นตะกินหรอกแต่ว่าถามว่าแซ่บบ่แซ่บเออ
เออมันเสียบมันเสียบอยู่แต่ว่าอัน
มันรุเลียมันปะ
มันมึงอคติอะล่ะ
มันรุเลียลิ้น
อืม
เออ
มันโรเลียเลียน
แต่ว่าเสียบมันมันมันดีอยู่มันปะ
ถ้าหลับตากินบ่ฮู้ว่าหยังนี่แซ่บเลย
เออ
แม่น
ไม่เอาไว้ให้พี่หมูเปิดก่อนนะเขากินตัวทอดไปแล้ว
ตัวทอดแซ่บอยู่
เขาทอดอร่อยอยู่
บ่แซ่บครับ
แทนบอกว่าอร่อยดีแทนบอก
มันแพ้มันแพ้
แทนกินตั้งแต่คุณหนึ่งอ่ะ แทนลุยเลย <laughs> บอกเดี๋ยว
เอาพี่ผมถ่ายพี่มูกินอยู่เนี่ย
บอสสิกินตัวทอดกัน
เอาอะไรชิมตัวทอด
มันแพ้มันไม่ไผเองครับ
ยี่สิบเก้าตัวนึงเนาะ
มันก็มันก็
หน่อยหน่อยนึง มาทอดแล้วเหลือหน่อยหน่อยนึง
เอายี่ยี่สิบเก้าตัวเดือซ้ำนี่น่ะ
มันไหลน้ำออกเบิดเลย แมน
ตัวละสองเนาะ
<laughs> ว้ายบ้าบาป
กินอีกเลย
บัวบัวเอาแล้ว
ฮะ
บัว
มันก็ไม่รอพี่หมูแล้วเมื่อกี้
ว่าเห็นเว้ย
โอ้ยพี่หมู
ก็ซักซักหัวมันตายก็ไม่ได้บ้า
ฮะ
บักกากินแบบมันเดือดๆยังจับ
เฮ้ยเออเขายันคือยันหนึ่งยันมันกัดปาก
มันมันจับหัวเด้มันจับมาสี่แบบแค่น่ะ
ยันกัดปากไง
มันจับมันเสร็จแล้วมันก็เอาอย่างนี้เลย
แม่นครับการหัวดิดเคยดิดหัวกินครับ
อันนี้ทอด
โอ้โห ไม่ออกเลยเหรอ
อันทอดมันมัน
มันแสบมันวะครับ
อ่ะลองดูว่าลองลองลองตัวบ่อ่ะตัวถอดเบิ้ง
แซ่บไปโลดครับ มันเด็ด
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการ
เออมันเป็นเด็ด
โอ้ยอย่าปล่อยมันไว้โดนหลายลิ้นจนสารมันหือ
เออไงมันริมรสน้ำปลาไปก่อน
มันชั่วโมงหนึ่งแล้วมันกินเข้าไปมั้งไหมแซน มันมีกลิ่นน้ำปลาในตัวไหม
มันก็คือกันนะครับประเภท
ก็มี
กับมีอยู่กับบ่มีแต่ไหนแซ่ไปเป็นชั่วโมงเนาะมันก็กินอึบกินอึบอยู่นี่เว้ย
แมลงนะครับ
เดี๋ยวทำมันแซ่เราอะว่ามันมันวิ่ง
คล้ายๆกันใครเปรียบเทียบคล้ายๆกันแล้วพวกจิ้งหรีดพวกอย่าง
เปิดพิสดารเลยเนี่ยถ้ากินเนี่ย
แต่มันเป็นหนอน
สุดสดได้เลย
ไม่แต่เห็นกุ้งกุ้งสุธิราชบ่มันไปถ่ายทำในรายการนี้แหละ
อ๋อมันอันนั้นอยู่มันบ่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจบเกมก่อนเดี๋ยวผมกินให้มึงไหม
เออเออเออ
เขาตักเขาตักให้มันกินทั้งตัวเลยอะ
มันก็กินอยู่แต่ว่ามันมันสิเด็ดว่ามันมันเด็ดออกอยู่มันเด็ดปากมันออกอยู่
เขามากหมองหนึ่งบักไอ้ตัวนี้
เด็ดเจียวเหรอโอ้ยเป็นนอน
เออ
หมองหนึ่ง
แบบนอนไอ้มันนอนไข่แข็ง
มันเด็ดปากมันออกอยู่ได้เบียร์
อืมอันนี้แหละ
แข็งแข็งใหญ่ครับ
อันนี้แหละด้วงสาคูนี่แหละมันไปดูเขาทำอืมเขาเขาไปเบิ่ง
สองจี้
อันนี้เจ้ามือเนี่ยเลี้ยงไว้นี่
แต่ดวงดวงดวงเป็นไงเดี๋ยวมันเป็นป่องเป็นป่อง
จะสามสิบห้ามือครับสามสิบห้ามือ
สองจี้
บ้านเดือนกว่า
ตัวเป็นป่องเป็นป่องไหม
แมน วันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็ครบสามสิบห้ามือ
ดวงอย่างวะอีกประเภทนึงมันดวงเดียวกันบ่
อันนี้ดวงสาคู
แล้วมึงโดดทำไมอย่าง
มันยาวๆไหมมันเป็นป่องป่องอ่ะเดี๋ยวไอ้ไงดอก
ดวงดวงกกอก
เออนะ
เสียมเบิงครับ
มันตัวนั้นมัน
ตัวทอดตัวทอดเสียมเบิง
แต่แต่ว่าตัวไหนใส่แห้งไรด้วยแบบนี้
โอ้ใส่แบบดำ
ตัวทอดครับสี
บ่
ปีแบบ
เสียมเบิง
ต้องบอกถึงเลยนะ
หมกหมกใส่ไฟน่ะยี่ทองออกกิโล
โอ้ยแมงบัก
แต่มันในพอตัวใดกินแล้วใหม่ๆนี่มึงเอ้ย เป็นนักฆ่า
กินเลยกินเลย
ยำแตก โอ้ตัวถอดมันเป็นยัง
โอ้ยน่ะแต่ขนาดตัวถอดนี่ทำใจด่วนกันบ้านนั้นสิกินโตแซ่น้ำปลา
เออกินได้
กินได้
หาไปซีมเรื่อง
แต่ว่าสิทธิ์อยู่สามสี่หลอบบ้านใส่ปากทั้งเทืออยู่
เดี๋ยวซีมตัวทอดก่อนซีมเบิงตัวทอดเบิง
แม่งเลือดกูบกไปครึ่งหนึ่ง
ขีดอยู่หัน
กูไป มึงพากระโดดลงมาอย่าง
อืมแซ่บอยู่
จะไปเอาหัวมันถิ่มหยังมันเอาออกเบิดล่ะ
บ่
หัวมันกระตัดเหรอเมีย
แล้วก็
ยังครับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ถอดว่าดิขี่กินรัฐบาลจริงเหรอ
อีหลีแซ่บ
ไอ้ดิ
เดี๋ยวถามเบิ่ง
อยู่บ้านลงไฟเลยครับเป็นๆนะ
ฮะ
แทนมาแทนบอกว่า เออมันก็กินเพื่อนแน่นอนเนาะเอาแต่หยิบเอาหยิบเอาแล้ววะ หยิบเอาหยิบเอา
บ่แท่นไปใส่แท่น
แทนกินไปสองตัวสามตัวแทนขึ้นบนแล้วมั้ง
มันก็บ่กินตัวดิบไปเบิ่งว่ะ เอาแม่ง
มันเป็นดี
ตัวสองตัว
มันขัดความรู้สึก
เอาเลย
มันต้องตัดแบบตักพริกอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องใส่อย่างเงี้ยมันต้องแบบโอ้กูอยากมันสัวปากกู
เออมันมันมันดิ
แล้วว่าแซ่บแซ่บ
กัดคือจับกินคือผม
ถามว่าแซ่บว่าแซ่บแต่ว่ามันขัดความรู้สึก
ถ้าตักไปนี่มันสิกัดมันสิกัดปากอืม
มันต้องสักหัวมันปะสักก๊อกอย่างเงี้ย
อืมมันต้องมันต้องมันต้องซักหัวมันออก
จับหัวเลยครับ
ไม่แต่ก็แช่น้ำปลามันก็ดึบๆอย่างงี้นะ
เอ้ามันก็ต้องตักตักมันออกไง
ที่ที่เข้าไปดูอะ ไม่
แตงกูอยู่โซ่
ที่เข้าไปดูมันก็ดึบๆอย่างนี้เลยแต่เขาก็จับหัวมากัดมันได้แทนกินเลย
อันนี้มึงมึง
เห็นนอนแมลงมันได้ตายไง
ไอ้แซนน้ำมันน่ากลัวมากเลยแบบแบบยิบขึ้นมาปะนี่สิละพี่มัว ตักมาปุ๊บ
นี่ไง
ไปเห็นภาพที่ตาตอนเป็นทหารในใน
เนี่ยมันจับอย่างเงี้ย
เด็กเขา
จับหัวมันน่ะ
มันจับหัวอย่างเงี้ยแล้วมันก็นี่เลย โคตรน่ากลัว
บทอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวถามมันกัน
คนหัวโขกตกตุ๊บ <laughs>
ถ้าบดมดีกว่าไก
เอาเถอะเช่นพี่มูแล้วสิเสียเวลาในกล่องด่วน
เบียร์ก็ไปกินอีกเนี่ย
เอากระทอดได้กินได้กินได้ไหมเนี่ย
ตัวก็ไปกิน
ผมกินเป็นหลายๆตัวเลย <laughs> เอา มันแซ่บมันก็สิทอดมาอีก
อืม
แคลอรี่
นี่เอามาลองดูก่อนว่าถ้าเกิด
อร่อยอร่อย
นี่คือสูตรมันสูตรมันสด
แหง
ถ้าทอดใส่ไข่อันนี้แซ่บวะ
เอ้ย
มันสิตายแล้ว
ถ้าทอดใส่ไข่
อืม
มันก็ต้องเอามาลวกก่อนถ้าลวกแล้วเขาก็ไปตัดปากทอดจังหน่อย
กูเอาปืนธนูยิงมัน
ไล่น้ำมันออก
แม่นบ่ทอดใส่ไข่นะ
ลวก
ถ้าทอดใส่ไข่มันก็ต้องน่าจะเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันสุกก่อน
เขากัดแมนลวกให้มันสุกแล้วเขาก็มาตัดปากทอดไล่น้ำมันจังหน่อย
เออกับ เออกับทอดใส่ไข่ก็เออ
ใส่กระบดใส่ไปเลยแก่ทุกกันมันยังไม่ค่อยมีโตมัน
โอ้เบียร์เขาไปเบิ้งกันรายการนั่น
เอาสารอาหารมา
มันเป็นคนเหนือมันไปเจาะอยู่ในมันกลไม้ไผ่ไหม
อันนั้นนอนในไข่หรือเปล่า
นอนไม้ไผ่นั่นแหละมันก็ตัวกันแล้วก็ตัวดวงเนี่ยแต่ว่าเขามันขามยาวขาหนามยาวกว่า
อืม
ไปเบิ้งเด้อ งาม
กูมาหามาเลี้ยงเบิ่ง
ไปดิ มันมันก็เอามาเสียบมันก็เอามามาค้นมาต้มใส่ในในในกระทะ
ก็เป็นคล้ายๆประเภทเดียวกันกับพวกเบา หมอนติดกล้วยหมูอ่ะ
ต้มใส่ในกระทะแล้วมันก็เอามา คือย่างบักพริกย่างหัวหอมย่างกระเทียมเพื่อน
คนนี้เครื่องคนนี้เครื่องปรุงเครื่อง
นี่ครับดิบดับดิบดับเลย
คือเสียนเฮ็ดแก้วแมงดาไหมแล้วมันก็หุตัวเนี้ยลงไปแล้วมันก็ตำ
สีลองเบิ่ง
แสงเมืองช็อตนี่
มันว่าเฮ็ดอันอิหยังก่อน
ไข่เจียว
เอ้ยดิบดับ
น้ำพริก
เจียว
น้ำพริกด้วงมันว่า
เอ้ยไหม มันดิบดับดิบดับเนี่ยมัน
ไอ้ไข่ปน
มันดึบดับดึบดับอ่ะพี่หมูไม่กินนาทีไม่สงสัย <laughs> แซ่ไปชั่วโมงเหรอเฮ้อ
เป็นไข่เมียงค่ำเมียงหรือว่าเนี่ย
อุ้ย
แทนบอกว่าแทนบอกว่าไม่มีกลิ่นเพราะว่าด้วงด้วงชุดนี้สะอาด
มันอยู่ทึ่งขันทึ่งไหม
กางมุ้งด้วยกางมุ้งด้วยแล้วก็
โอ้ยสปอยทั้งวันสี
เปลี่ยนอาหารใหม่มาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่นบ่
เนี่ยเปลี่ยนอาหารใหม่มาแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาล้างล้างท้องแต่เมื่อเช้าให้กินแตงโม
แสงอยู่ใส่
แล้วก็ไข่ขี้ ตอนนี้คือในท้องมันไม่อย่างเลย
แต่ไขมัน
แมนแล้วถ้าไขมันเพราะว่ากินเขากินตัวนี้มันกับบ่ถือกินเอียงเลย
ว่ากูจะเอาปืนธนูยิงโซ่มึงเนี่ย
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
มึงห่อนวงไหน
ถ้าผ่านจะทำให้ผู้พัน
วงไหนเส้น
อยู่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเลยซ้ายมือ
น้ำหอนอยู่น้องไหนอ่ะ
อยู่หมอง
เขาหาเขาเรื่อง ใจ
สงสัยเบียร์ถอดแห่งปวดดิ
แม่นทอดแห้งโพดโปรตีนมันเสียเบิด
ไม่เหลืออะไรเลยข้างใน
อืม เอาเด็ดเด็ดหัวมันออกแล้วบ่นี่
เด็ดแล้วแต่ว่าน้ำมันกับของแตกไม่เห็นมันหรอกห้อยเด็ดปากมันบ่มีอหย่างเลย ปากเปิดมันกินได้หมด กรอบจั่วจั่วเอาหัวมัน ทำท่าทำทางคือแล้วแต่ขนาดโตทาแล้วทำท่าทำทางขนาด
เอาบ่มีไผกล้ากินโอ
เหลือสองตัวเดี๋ยว้
แต่มันเหลือสองตัวตัวมันมีอยู่สามตัว
ถ้าเปิดงานเนี่ยถ้าโตเลย
แทนเปิดงานให้แกหน่อยดู อาจจะสุดก่อนไหม
นี่ครับนี่ครับ ลองเบิ่งครับนี่ เอามาแล้ว เอาเลยวะ เอาเลยวะเบียร์
อะไรครับ
ตัวมันว่าตาย
ตัวว่าตาย
ลองบอกลองบอกเบิ่ง
บ่ข้าว
ไม่ข่าว บ่เหม็นสาบบ่เหม็นหยังบ่ครับ
แต่มันเหนียว
มีกินบ่
บ่มัน
บ่มันตัวมันกินไปเป็นชั่วโมงแล้วแหม
บ่เลียด
บ่เลี่ยนพร้อม
บ่กินดีกว่า
หนังมันก็เป็นกึบๆอ่ะ
คือมันตัด พวกกระพริกกระเทียมมันตัดไงมันโมโหว่ามันมันมันบ่มันไง
เอาก็อย่าตักไปดิก็ตัวที่สองก็พี่หมูก็ไม่ต้องตักเดี๋ยวผมตัดหัวให้แล้วพี่หมูก็ตักกินไอ้นี่แล้วพี่หมูก็ชิมชิมมาก่อนแล้วพี่หมูก็ตักพริกใส่
เอาเอาเอาคำที่สองมาครับ
หลังจากมื้ออื่นกูว่าเฮ็ดได้มื้ออื่นเขาวันพระ
เอออื่นวันพระ
ใครที่จะกินวันพรุ่งนี้ของดไปอีกวันหนึ่ง
งด อืม
มึงใส่อีกแล้วเนาะอีพอ
โตไปกินบ่เบียร์ โตไปกินบ่
บ่ยากดอกถ้าผมสิกินแท้ๆอยู่นำผมบักหลายหนึ่ง
สะอาดเนี่ยสะอาดชัวร์ใช่ไหมนี่
จ้าชัวร์
คือตัดตัดหัวมันออกมันอันนี้เลยนะ
ไหน
มาครับคำที่สอง
พี่โม่พอกินพี่โม่สิบ่หัวซะบ่ ถ้ามันสะอาดก็แสดงว่ามันไม่มีกลิ่นเลยโอ้มันมีแต่น้ำมันมันล้วนๆเลยตอนนั้น
อู้แต่มันมัน เห็นว่ามันมันคายออกมาเนี่ย นี่ครับคำที่สองตัวที่สอง
บ่แซ่บเลยเนี่ยแต่ว่ากินว่าซั่น
นี่ครับไตดึบดาวดึบดาวอยู่ งดดราม่านะครับงดดราม่า อย่าดราม่าเด้อ
เอาว่ามีคนลง
อย่าโลกสวย
มันไม่นี่รอมัน เขาแบบขามันแบบกระทันชิดชิง
เอาได้ปะ
มันเป็นมันเป็นเส้นกระตุก
เอาได้ปะ
โมโหกูก็บ่ได้มา
เอาได้ปะเบียร์
อะไรครับอะไร
มันไตอยู่นี่มันดึบดาวดึบดาวเลยนี่
อ๋อมันก็ไอ้นี่แล้ว
อืม มัน
เป็น
หวาน มันหวาน
ตัวตัวมันมันปะ
อืมรอบนี้หวาน มัน
หวานมัน
แซ่บอยู่
แซ่บเยอะ
แมนโอเคผ่าน
ผ่านน้ำจิ้มนี่ผ่านมากเลย
น้ำจิ้มก็
เบื้องหน้าตาคนทำหมดน้ำจิ้มปรุงบักโดนนึง
จิ้มกับผ่าน แต่ว่าแซ่บเด้แซ่บ
พยานพี่โม่ว่าได้กินแล้วกลัวกูจะกินอยู่ได้เรื่องหันเห็นพี่โม่แล้วว่าได้รู้เรื่องกูเลยก็เห็นแล้ว
อ๋อแต่ว่าพวกตัวพากันกินเบิร์ดไลน์แล้วป่ะนี่ เสาเก่าตัวเหลือซ้ำนี่เนาะ ขึ้นเมืองโลด
กินแต่ตัวทอดมัน กินแต่ตัวทอดมันไงกับพี่โม่บอกให้จงไว้สามตัวกับจงไว้สาม
บ่ เออก็ลองลองเบิ่งซื้อว่ามันแซ่บบ่แซ่บ
แต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยแบบปรุงมาแบบ คือมันดิบอะเข้าใจปะคือมันดิบแล้วต้องทำแบบให้มันเปรี้ยวสักหน่อยเค็มสักหน่อย
อืม แม่นเป็นน้ำจิ้มจังซี่อืมน้ำจิ้มจังซี่แซ่บ
แล้วก็ออกเผ็ด
ผ่านผ่านน้ำจิ้ม
คือปรุงปรุงมาเตรียมพร้อมเลยน้ำจิ้มมันนี่คือแบบ ของสดมันต้องแบบเจอแบบเปรี้ยวๆสักหน่อย
มันเป็นขวนท้องนะมันก็เป็นคือท้องจังได๋เนาะบัดเนาะ
เออแต่ขอเป็นผู้อยากเองเนี่ย
แต่อร่อยอร่อย
เมื่อคุณขอมาผมก็จัดให้
อืมขอมาครับขอมาจัดให้เลย
จะมื้อนี้ยี่สิบเก้าตัวบางๆเบาๆ
ถ้าสั่งสั่งซื้อได้แม่นบ่นี่
สั่งได้สั่งได้ ตอนนี้ผู้พันจองแล้ว
ใครสนใจนะครับ สั่งซื้อได้นะครับผมด้วงขายโลละห้าสิบบาท
บอกไปตีแหละ
โลละสองร้อย
ขนาดสองร้อยเนี่ยยังหมดไปแล้วเกือบลงทุนไปในเกือบเกือบพันหาแล้วเนี่ยนี่
โลละสองร้อยครับโลละสองร้อย อุดหนุน
พันหาแล้ว
กำลังพ่นเนี่ย
เก้ากะละมัง ตอนนี้ซื้อมาเพิ่มอีกสองกะละมังเป็นสิบเอ็ด
ช่วงนี้ยุคโควิด พ่นอาหารมันอันนี้ครับ แต่ก่อนเพาะเพาะยังก่อนเพาะม่อนไหม
แต่ก่อนเลี้ยงหนอนไหม
แต่ก่อนเลี้ยงนอนไหม
หนอนไหมบนลุงสาวยากซะเหลือเกินเปลี่ยนถิ่ม
อืม <laughs> ผู้ใดอยากซื้อต้นไม้ก็มี
เอา
ผู้ปลูกต้นไม้ก็มี <laughs> อาจารย์อาจารย์แท่นท่านประธานเพิ่นปลูกต้นไม้
มึงเดินเลย มึงเดินเลย
ท่านประธานปลูกต้นไม้เด้ท่านประธานแทน
นี่ถ้าบ่เป็นพี่หมูกับบ่จกก็มาให้เด้นี่
เบอร์สี่
โอ้แม่นบ่เดี๋ยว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 สิซื้อมันรอบหน้า
นี่ถ้าบ่เป็นพี่หมูแมวไว้มา
แซ่บแซ่บ
เอ้ยของเจ้าของมาให้ได้กินอยู่จกมาให้แต่ผู้อื่นกินกูนี่นั่งตาเหลี่ยมมองๆแล่นน้ำซื้อมองมันมันเป็นการโปรโมทสินค้าใช่อย่าจะมาหวงของเล็กๆน้อยๆให้เขากินไปก่อนหรอก
เออ เออแม่นแม่น
ถ้ามันอร่อยเออเขาก็จะได้บอกต่อว่าเออมันอร่อยจริงมันอาหารเราดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วป่ะ
โอ้ยได้กินสี่โตหนึ่งห้าโตหนึ่งสี่สี่โตเออ
ยี่สิบเก้าตัวมันแทนได้กี่ไอแซมได้กี่ตัว
บักแซนนี่หลายแซนนี่
แซมแซมมานั่งสดมาก่อนแล้ว
เอามาที่ล่ะ ผมได้กินประมาณจักตัว
กี่ตัววะสี่ห้าตัว
เออประมาณนั้น
โอ้ย
เจ็ดแปดตัวนี่นะ
ซับโอ้ยเศร้ากว่าโตอีหมู่ได้กินสี่โตหนึ่ง
บ้า มันมันนั่งสดโบยโบยโบยอย่างนี่
บ่
มันสดโบยสุดท้ายแล้วมันก็จับหัวมาดึงตึ๊บ
ไปเขาเวียนเนี่ยน่ะมันมันนำ
ครบหรือเปล่า
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ